สวัสดีค่ะพี่น้อง มาเจอกันอีกแล้วเนาะค่ะ กับช่องปุ้มปุ้ย channel เนาะค่ะ มื้อนี้นะคะพี่น้องค่ะ สิพามาปลูกมะเขือเทศเนาะค่ะ ซึ่งเป็นปกติอยู่แล้วนะคะ ที่บ้านเฮาสิปลูกมะเขือเทศเนาะค่ะ มื้อนี้นะคะเฮาสิปลูกมะเขือเทศพันธุ์สีดาเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้สิเป็นเบี้ยที่เฮาเพาะเองเนาะค่ะ ก็คือเพาะ เวลาเฮาเพาะ เฮาก็ซื้อเมล็ดพันธุ์เนาะค่ะ มาจากร้านเกษตรทั่วไปเลยนะคะ แล้วก็มาเพาะใส่แผงที่มันเป็นเหมือนแบบแผงสีดำๆอะค่ะ เขาเรียกว่าเป็นแผงเพาะชำนะคะ เพาะต้นกล้า เฮาก็ไปซื้อแบบนั้นมาเนาะค่ะ ถึงเวลาเฮาก็ซื้อดินมาผสมเอานะคะ ผสมเสร็จปุ๊บก็หยอดเม็ดหยอดหยังลงไปเนาะค่ะ เฮาสิทิ้งเวลาไว้เนาะค่ะ ประมาณเกือบ 2-3 สัปดาห์เนาะค่ะ ก็ขึ้นอยู่กับเฮาคือกันเนาะค่ะ ว่าต้องการต้นกล้าที่เอามาปลูกเนี่ย ความใหญ่ความสูงมันเท่าใดเนาะค่ะ อันนี้ก็คือว่าเฮาทิ้งไว้เกือบ 3 อาทิตย์กว่านะคะ 3 สัปดาห์กว่านะคะ ต้นเขาก็จะใหญ่แบบนี้เลยนะคะ พอเขาใหญ่เสร็จปุ๊บเนี่ย เฮาต้องย้ายต้นกล้าเขานะคะ ถ้าเฮาบ่ย้ายต้นกล้าเขาเนี่ย การเติบโตของเขาก็จะหยุดชะงักนะคะ เพราะว่าหลุมที่ว่าเอาไว้ฝังรากเขามันเล็กนิดเดียวเนาะ ในถาดเพาะชำอะค่ะ เฮาต้องย้ายเขามาเอามาลงแบบหลุมแบบนี้นะคะ แม่เพิ่นก็สิปลูกแบบนี้ไปเรื่อยๆเนาะค่ะ วิธีการน่ะคือว่า โดยปกติเนี่ยบ้านเฮาสิใช้รถไถคันใหญ่เนาะค่ะ 47 แรงเนี่ย ในการพรวนให้มันเป็นคูแบบขนาดใหญ่นะคะ ขนาดร่องเนี่ยนะ ประมาณเกือบ 2 เมตรเกือบ 3 เมตรนะคะ 2 เมตรเกือบ 3 เมตร ซึ่งเฮาสิใช้ประมาณผานห้านะคะ ใช้ผานห้าในการพรวนดินขึ้นเนาะ พอเฮาพรวนเรียบร้อยเสร็จปุ๊บเนี่ย เวลาเฮาออกมาปลูกแบบนี้นะคะ ให้ใช้เสียมเนาะค่ะ ในการขุดหลุม ขุดเสร็จปุ๊บ ก็ค่อยจั่งเอาต้นกล้านะคะ มาหย่อนลงใส่เทื่อละหลุม เทื่อละหลุมแบบนี้นะคะ เฮ็ดไปเทื่อละขั้นตอนเนาะค่ะ มันจะเฮ็ดให้เฮาได้ไวขึ้นนะคะ โดยปกติแล้วถ้าสมมุติว่าเฮาใช้พื้นที่บ่หลายนะคะ แม่เพิ่นก็สิใช้วิธีการขุดไปปลูกไป ขุดไปปลูกไปเนาะค่ะ อันนี้ก็คือเฮาปลูกหลาย ปลูกหลายร่องนะคะ แม่เพิ่นก็เลยใช้วิธีการคือแบบขุดไว้เลยเป็นร่องยาวเทื่อเดียวนะคะ แล้วยามนั้นเฮาก็เอาต้นมะเขือเทศเนี่ยค่ะไปปลูกเทื่อเดียวเลยนะคะ เวลาเฮาปลูกเสร็จแบบนี้นะคะ ปุ้มก็จะไปตักน้ำในนานะคะ มารดเขาเนาะค่ะ เนื่องจากว่าเฮาเพิ่งย้ายต้นกล้าเขาเนาะ ครั้งแรกนะคะ เพิ่งย้ายต้นกล้าครั้งแรก เฮาก็ต้องมีการ พอเอาเขาลงหลุมปุ๊บเนี่ย มีการย้ายเขาจากแผงเพาะชำมาไว้ในหลุมแบบเนี้ย เฮาต้องใช้วิธีการก็คือต้องรดน้ำเขาก่อนเนาะค่ะ เพื่อให้รากเขามันติดนั่นเองนะคะ